กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันเหมือนเช่นเคย วันนี้น้องไม่มาเล่นก็เลยต้องมาหาเล่นคนเอง <laughs> เราจะมาทำสถิติเหมือนเดิมครับ ไม่ต่ำกว่า10ไม่น้อยกว่า8 <laughs> อะไรว่าไม่ต่ำกว่า10ไม่น้อยกว่า8ก็คือ ตั้งเกณฑ์ไว้ก็คือประมาณสัก10ค่าให้ได้สัก10คิวอ่ะก่อนจะจบเกมอ่ะไม่ว่าจะแพ้ชนะ
We can land here.
แต่ก็ขี้ร้ายกันหน่อยก็จะเอาสัก8ไม่ต้องมากมาย แต่วันนี้จะทำได้หรือเปล่านะวันนี้ไม่ได้มากับน้องด้วยถ้ามาคู่กันกับน้องอาจจะเล่นง่าย จะเล่นกันเป็นทีมจะเข้าใจกันดี แต่ถ้ามากับคนอื่นอ่ะเขาชอบเดินหนีอ่ะ อันนี้ลงไหนกันเนี่ย อุ้ยลงหอคอยเลยฮะ หอคอยมันมีคลื่นสัญญาณแม่เหล็กอะรบกวนไม่สามารถเปิดขึ้นเป็นแบบได้ ต้องลงเราต้องรีบหาปืนก่อนเลยอันดับแรก โอเค ผมเปลี่ยนเอาตัวนี้กว่า M4 LMG ว่ะ โอเคครับเกาะ3น่าจะไหวอยู่นะตี้นี้พาลงอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า G36C LMG เมื่อกี้กับอันนี้กับกระบอกเนี้ยอันนี้เดียวกันผมว่าอันนี้ดีกว่า มันยิงแม่นยำกว่า สโคปใส่ ไม่มีคนด้วยฮะสบายอ่ะฟาร์มของชิวๆเลยอ่ะ เขาจะฟาร์มเอาอะไรเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ นี่มีกล่องหนึ่งไม่มาเปิดเอา เก็บกระสุนไว้ก่อนเผื่อได้ปืนอันนี้
The revived flight will arrive in 1 minute.
Using adrenaline shot now.
ใครก็ได้ขับให้หน่อย เอา มานั่งอย่างนี้แต่ไม่ขับ เอ๊ะเบอร์4ไม่ไปเหรอ ขึ้นดิครับขึ้นดิไปเลย ไม่ได้ไปไหนอะวงอยู่ไหนอะ ทำไมออกไปนอกวงมีอะไรอะ
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
ผมไม่รู้ครับผมต้องการคิว
Nope.
เขาวิ่งหนีไปไหนอ่ะ อยู่ข้างล่าง
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
โอ้คนอ่ะไม่ใช่บอทด้วย
Enemy down. Enemy eliminated.
เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนเอง คุ้มกัน ทีคุ้มกันที
Using first aid kit now.
ช่วยเพื่อนอยู่
Using adrenaline shot now.
Hacker incoming.
มีคนขับรถไอ้นั่นอยู่เนี่ยรถที่ใส่ปืนคนอ่ะ อยู่ด้านนอก
Enemy vehicles.
ยิงให้ระเบิดเลยยิงให้ระเบิดเลย ใครยิงผมอีกเนี่ยบอทอีก
Enemy down.
นะเยอะดีฮะ โอ้เมื่อกี้เลยหนีไปได้เลย มาไม่พลาดช่างมัน
Using adrenaline shot now.
เดี๋ยวที่เบอร์สี่ไม่ขึ้นเลย รอเบอร์สี่ด้วยรอเบอร์สี่ด้วย
Enemy is near.
รับเบอร์สี่ก่อน
The airdrop is coming.
เอา ทิ้งเบอร์สี่ซะงั้น ทิ้งเบอร์สี่ไปข้างหลัง อุตส่าห์ขึ้นมาบนหลังคาได้แล้วเอาขับบินหนีเฉยเนี่ย แรงน้ำใจสงสัยเขาคงลืมอะว่าเพื่อนยังขึ้นหอไปครบ ซ่อมเกาะเลยดีกว่าเพราะมันเกาะสาม อ๋อจะมายิงบอสเหรอได้ดิได้ ขอไปเก็บลูกกระสุนก่อนกระสุนผมค่อนข้างเหลือน้อย ทำไมตัวละครผมวิ่งอื่นๆวะหนักปืนเหรอ กระสุนมีไม่พอ
Engaging zombies.
Eight zombies.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Engaging the enemies.
ไม่ไหวขอเพิ่มกระสุนก่อนละ อ๋อไม่มีอีก โอเคนี่ก็เยอะหน่อย โอ้โหวงบีบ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  ทำอะไรก็ทำเพื่อนเร็วๆรอเด้อดีเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้ <laughs> ตอนแรกลืมมือสี่ตอนนี้ลืมผมแล้ว ให้ตายเถอะ ทำไมนายขี้ลืมอย่างนี้ นะ
The airdrop is coming.
แล้วก็ดันไปรับเบอร์สี่ไม่รับเรา จำไว้นะนายหรือไอ้ดอกมีคนมีทีมอยู่ข้างล่าง ปืนนี้มันเหมาะกับระยะไกลนะ มันยิงไกลๆไม่โอเค
The revived flight will arrive in 1 minute.
นี่เนี่ยนี่น่าจะเป็นคนนั่นเนี่ย
Get out of this smoke.
เขาทั้งสโมกทั้งอันนี้เลย มีรถมามีรถมา
Engaging the enemy. Engaging the enemy.
Hacker incoming.
Engaging the enemies.
Enemy down.
ปืนนี้โคตรเปลืองกระสุนเลยอ่ะยิงก็ไม่ค่อยจะโดนด้วย ไม่เอาแล้วเอา MG ก็ได้ ยอมเปลืองกระสุนหน่อยเอา
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
ไปกันยาง เดี๋ยวให้รอให้เบอร์3ขับรอบที่แล้วก็ชอบลืม เครื่องยางมา
Using bandages now.
อ่ะกระตุกกระตุก ทำไมชอบพากันไปลงนอกวงอ่ะข้างในก็มีนะ <laughs> เป็นไงล่ะ ลืมเบอร์4กับลืมผมไว้รอบที่แล้วอ่ะเป็นไงเจอเบอร์4ขับฮอลืมไว้เลย เบอร์ผมว่าเบอร์4อ่ะปิงอ่ะเบอร์4ทำเพื่อนปิงไปด้วยเลยเนี่ย กระตุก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  ลงเลยแล้วกัน มันเป็นที่คนขับฮออ่ะฮอมันเลยกระตุกพาเพื่อนกระตุกไปด้วย
Using first aid kit now.
The revived flight will arrive in 1 minute.
มีเสียงปืนข้างล่างครับเห็นละ เอ๊ะ
Engaging the enemy. Enemy down.
โอ้ยิงแม่นมาก แต่ขอโทษเราจะลงไป
Using first aid kit now.
Engaging the enemies.
ต้องตามไปเก็บกวาดผลงานที่เรียบร้อย
Enemy eliminated.
ครับเรียบร้อยครับ
The airdrop is coming.
กล่องศพ มีคนเล่นสเก็ตบอร์ดไปทางซ้าย เพื่อนว่ามันอยู่ชั้นไหนอะ ผมเห็นแล้วเต็มเลยอะ
Enemy down. Engaging zombies.
The revived flight will arrive in 1 minute. Get out of this smoke. Watch out. K9 unit incoming.
ตัวนี้ใครน็อกผมป่ะ
Engaging the enemies.
เออผมโดนใครยิงเฮ้ย
Using first aid kit now.
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
เดี๋ยวนะ ผมขอปั๊มยาแป๊บนึง
Using first aid kit now.
น่าจะมีหลายตี้เลยอยู่เนี่ยผมยิงไป10 คนแล้วเนี่ย รอยเท้ายังขึ้นเพียบอยู่เลย
The safe zone is collapsing.
เบอร์เราเบอร์2
The airdrop is coming.
Using first aid kit now.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
กระเป๋าผมชอบเต็มด้วยระเบิดที่ไม่ จำเป็น
Chopper here.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เออเบอร์สี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
Using first aid kit now. Using first aid kit now.
Using adrenaline shot now.
I'm hurt!
มันเฮิร์ตแล้วไม่ไปไปเลย เข้าวงเข้าวงเข้าวง ไปเอารถถังไปเอารถถังไปเอารถถัง
Return to the battle.
Using bandages now.
Our vehicle is about to explode.
อ่า
Teammates on the revived flight.
Half of the teams are eliminated.
ล็อกเป้าหมายยิง
Engaging the enemy.
Enemy down. Engaging the enemies. The airdrop is coming. Enemy eliminated.
Almost ready. Down to the last 5 teams. The safe zone is collapsing. Getting close to victory.
อีกแค่2คิวครับผม ตอนนี้โคตรได้เปรียบเลย เห็นอะไรแล้ว
We have a
ฮ่าฮ่าฮ่า ชิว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 